สวัสดีค่ะ หนูดี Motor Field ค่ะ ตอนนี้นะคะ หนูดีอยู่ที่ J7 Watersports ที่นี่นะคะถือว่าเป็นแหล่งรวมกิจกรรมทางน้ำต่างๆเลยนะคะ และใครที่กำลังสนใจการเล่น Efoil นะคะ วันนี้จะพามาดู FliteSchool ค่ะ ค่ะและสำหรับ FliteSchool นะคะ นอกจากที่จะมีบอร์ดให้เช่าบริการแล้วนะคะ ก็ยังมีครูฝึกสำหรับผู้ที่เริ่มต้นใหม่แล้วอยากจะฝึกด้วยนะคะ แล้วก็ที่นี่เขาการันตีเลยนะคะ ว่าสามารถที่จะเล่นได้แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เซ
สวัสดีครับพี่หนูดีครับ
น แนะนำตัวหน่อยค่ะ
อ๋อผมเซนครับเป็นโค้ชผู้ฝึกสอนที่ J7 Watersports ครับผม
ยังไงเนี่ยอาจารย์เซนนี่ confirm เลยใช่ไหมคะว่าถ้าไม่เคยเล่นมาก่อน แล้วก็ไม่มีทักษะในด้านนี้เลยเล่นได้
เล่นได้ครับเพราะว่าเรามีบอร์ดให้เลือกหลายหลายรูปแบบมี 3 ประเภท คือบอร์ดสำหรับ beginner แบบโปรแล้วก็บอร์ดที่เล็กที่สุดสำหรับ ultra สำหรับมือโปรเลย
เดี๋ยววันนี้ให้อาจารย์ลองแนะนำหน่อยละกันว่าบอร์ดแบบไหนเหมาะกับใครบ้างคะ
ครับผมมันจะมีเริ่มต้นที่ตัว Flite จะเป็นบอร์ดใหญ่ จะเหมาะสำหรับbeginner สำหรับช่วยในการ balance stable ได้ดีบอร์ดถัดไปก็จะเป็นบอร์ดโปรครับ จะเป็นขนาดกลางสำหรับผู้ที่เริ่มเล่นแล้วก็พัฒนาตัวเองได้ระดับหนึ่งอยากมีความเร็วโฉบเฉี่ยวเลี้ยวได้มากขึ้น แนะนำจะเป็นตัวบอร์ดโปรขนาดกลางครับ
อ่า ค่ะ
ตัวสุดท้ายครับบอร์ดที่เล็กที่สุดในโลกจะเป็น Ultra ครับสำหรับมือโปรที่ซิ่งซิ่งมากๆเลี้ยวคล่องๆจะ
ต้องการพริ้วๆ
พลิ้วๆเลยก็ต้องแนะนำเป็นบอร์ดนี้เลยครับ
อ๋อ
Ultra ครับ
ค่ะแต่ว่าอาจารย์เนี่ยก็จะแนะนำให้คนที่ไม่เคยเล่นเนี่ยเริ่มจากบอร์ด beginner ก่อนแล้วกันเนาะ
beginner ก่อนใช่ครับ
แล้วก็ค่อยๆขยับไป
ใช่ครับผม
ค่ะที่นี่เนี่ยมีค่าบริการยังไงบ้างคะ
อ๋อทางเราคิดค่าบริการ 3,000 บาทครับสามารถเล่นได้แบตเตอรี่1ก้อนจะใช้เวลาเล่นอยู่ประมาณ1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงครับ
อ๋อ
ทางเราให้ขึ้นมานั่งพักได้ครับเราไม่ได้คิดแล้วเราคิดแค่จนกว่าแบตจะหมดครับ
อ๋อเราคิดจนกว่าแบตจะหมดแล้วถ้าสมมติว่าในกรณีที่เราต้องการครูฝึกด้วยเราไม่เคยเล่นเนี่ยมีค่าบริการเพิ่มด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อทางเราไม่คิดค่าบริการครูฝึกครับเราเป็นมีผู้สอนให้ฟรีอยู่ในราคา 3,000 บาทครับ
อ๋อก็คือแปลว่าค่าบริการของบอร์ดก็คือรวมในส่วนของครูฝึกไปแล้ว
ใช่ครับ ใช่แล้วก็มีถ่ายวิดีโอถ่ายรูปให้ด้วยครับใช่ครับ
ให้ด้วยเอ้าอันนี้ก็ไม่มีคิดเพิ่ม
ไม่คิดเพิ่มครับ
โอ้โหบริการเต็มสูบ
ครับผมบริการทุกระดับประทับใจครับ
นะคะ <laughs> เดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะคะว่าการเล่น Fliteboard หรือ Efoil เนี่ยมันมีความสนุกและก็ความชิลยังไงแล้วเดี๋ยวดูด้วยว่าวันนี้เนี่ยหนูดีจะเล่นได้หรือเปล่าค่ะ
I burn a hole in your sofa, trying to be sober, it's a tragedy.
You're so damn fine, you're so fine, pretty mine, patching up my broken dreams. I tell you that all my friends may tease my life, you know it's alright.
เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคะอ่ะเรามาเรียนรู้ขั้นแรกกันก่อนเลยค่ะอาจารย์ว่าจะต้องอย่างไร
ครั้งแรก ครั้งแรกเลยเราต้องเอาห่วงตรง
อ่ะ ข้างไหนถนัดก็ใส่ข้างนั้นเนาะ
รีโมทนี้ ใช่ครับผมแต่ทีนี้ทางรีโมทจะเป็นตัว control บอร์ดตัวนี้นะครับ
ค่ะ
กด trigger หนึ่งทีแล้วก็กดลบ แล้วทีนี้มันก็สามารถไปได้เลยทีนี้เราทางที่ปุ่มก็จะมีกดบวกกับลบ
อืม
คือเพิ่มความเร็วของตัวบอร์ด จะ control ได้ตรงนี้เลยมันก็จะเป็นเลเวลจนถึง20ความเร็วสูงสุด
อ่า แล้วแบบ beginner นี่ต้องประมาณสักเท่าไหร่ก่อนดี
beginner ผมแนะนำประมาณ 5-6 อยู่ที่น้ำหนักตัว
น้ำตักตัว
ใช่ครับทีนี้เรารู้เรื่องรีโมทแล้วทีนี้พร้อมที่จะไปลุยกันเลยไหมครับ
แน่นอนค่ะ
<laughs> พร้อมไหมครับ
<laughs> พร้อมค่ะ
โอเคครับไปลุยกันครับ พี่เห็นเชือกป่ะผมอยากให้เท้าหน้าขวางเลยอ่ะ บิดเนี่ยพี่เหมือนจะพี่ยืนข้างอ่ะ
อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
ขาอยู่อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ลองดูครับลุย let's go ผมเข่าหน้าไปก่อนแล้วค่อยยืน เฮ้ยยืนตรงๆหลังตรงๆเลยครับ หลังตรงๆหลังตรงๆหมุนไหล่มาทางนี้มองมาทางผมหมุนไหล่มาทางผมนั่นแหละหมุนไหล่มาหมุนไหล่มาใช่นั่นแหละหมุนไหล่มา โอเคขวางไว้นั่นแหละยืนหลังตรงๆหมุนไหล่มาทางผม เพิ่ม speed นิดนึงครับเพิ่ม speed ไม่กลัวโอเค ดีข้างหลังเลยลอยแล้วข้างหลังเลยกดหน้ากดหน้าไว้โอเคกดหลัง โอเคกดหน้าไว้นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละกดเลยเยี่ยม สุดยอด
ไม่เป็นเล่นไม่เคยเล่นเป็นอะคือกลัว เพราะว่าแบบ
แต่ตอนที่ผมบอกให้เท้าหน้าปิดมันดีขึ้นไหม
เออใช่ เหมือนแบบฮึบใจหนึ่งก็คือแบบขึ้นเลย
ใช่เพราะว่า
เก่ง <laughs> เก่งเฉย คนสอนเก่ง แต่เราก็เก่งไง <laughs> ได้จานดี
<laughs>
อาจารย์ดีต้อง J7 Watersports นะคะ เดี๋ยวคนนี้เราไปดูมือโปรเขาเล่นกันบ้างดีกว่าค่ะ
Freaky girl, you rock my world. You make it so hard to leave. Yeah. Freaky girl, show me a twirl. Yeah, won't you give it to me? Yeah. Side to side, then front to back. I love it when you do it like that. Go on, give it to me. Yeah. Go on, give it to me. Go on, give it to me. Yeah. Go on, give it to me. Just you and me, we're moving to the beat. Just you and me, we're generating heat. And if you wanna go, won't you go my way?
เป็นประสบการณ์การขึ้นครั้งแรกของ Fliteboard เลย <laughs> ต้องบอกว่าตั้งแต่ขายมานะคะ หนูดีก็เล่นได้แบบนิดๆหน่อยๆแบบว่าคุกเข่าอะไรอย่างนี้ เล่นเป็นแบบ professional แบบยืนแบบวันเนี้ยไม่ได้ พอมาเป็นคำว่า FliteSchool ที่ J7 Watersports แล้วนะคะ ตอนแรกก็แบบคุยกับอาจารย์แล้วอาจารย์บอกว่ายังไงก็ขึ้นยังไงก็ได้ แล้วนี่บอกว่านี่ยังเดินไม่ตรงเลย <laughs> แต่ว่าก็ขึ้นได้จริงๆนะคะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันเล่นยาก แต่พอได้มาลองเล่นแล้วจริงๆเนี่ยแป๊บเดียวเลย ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวจริงๆที่หนูดีขึ้นได้นะคะ ยังไงอยากให้ลองมาสัมผัสนะคะ ประสบการณ์ใหม่ๆกับ Fliteboard นี้นะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์ฝากอีกสักทีหนึ่งค่ะ
ครับ ค่าบริการ 3,000 บาทนะครับ เล่นแบตได้ 1 ก้อนนะครับ เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงนะครับสำรองคิวได้ ด้านล่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ครับผม
ค่ะหนูดีฝากไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับที่ J7 Watersports นะคะ ที่ใครอยากจะมาใช้บริการนะคะ ติดต่อเข้ามาที่อาจารย์เซนได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจบอร์ดนะคะ ไว้ใช้ส่วนตัวก็สามารถติดต่อที่ Motor Field Thailand ได้เลยค่ะ